วิธีการใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท สามารถใช้ผ่านแอปธนาคารทุกธนาคาร หรือ Wallet ของบริษัทที่จดทะเบียนได้ทั้งหมดนะครับ โดยใช้แอปทางรัฐเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับ แอปทางรัฐจะเป็นแอปหลักในการเชื่อมโยงข้อมูลและการใช้จ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีแอปของธนาคารอะไร หรือ Wallet ของบริษัทอะไรที่มีการลงทะเบียนแล้ว สามารถเชื่อมต่อกับแอปทางรัฐ และใช้จ่ายเงินดิจิทัลคนละ หนึ่งหมื่น บาท หากว่าท่านได้รับสิทธิ์ใช้ผ่านแอปธนาคารที่ท่านมีอยู่ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเนี่ยในแอปธนาคารหรือ Wallet ที่ท่านมีอยู่ จะมีช่องเพิ่มเติมขึ้นมาว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เมื่อท่านใช้สิทธิ์ก็จะใช้สิทธิ์ผ่านช่องนั้น สแกนแล้วก็ตัดเงินไปนะครับ นี่คือการเตรียมความพร้อมล่าสุดสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รัฐบาลยืนยันภายในปี หกเจ็ด นี้ได้ใช้เงินแน่นอนสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ครับ